สวัสดีค่ะ พบกับช่องสาวแม่สายทำครัวนะคะ เดี๋ยววันนี้กำลังจะไปหาพี่บัวนะคะที่บ้าน ดูวิวข้างทางค่ะ สวยมาก ไปกันเลยค่ะ นี่เรามาถึงบ้านพี่บัวแล้วนะคะ นี่นะคะพี่บิ๊กไปเก็บไม้มาค่ะ แล้วเดี๋ยวจะทำคันเบ็ดกัน แล้วเดี๋ยวเราจะไปตกปลา
แล้วก็ตรงที่มันนอนประจำ
คัดทำไมอ้าย
ฮะ อันนี้คัดเพื่อ เวลาเขากำไม้เด็ดมันเป็นไม้นะจะได้แค่มันได้โดนมือแค่กระดาษทรายคัดกันเบ็ด
เราจะทำอะไรกินกันดีอ่ะ
ต้มปลา
ต้มปลา
ปลาทอด ปลาราดพริก
เธอจะทำกี่เมนู
ให้ได้ปลาก่อนไหม ตั้งไว้สามเมนู
ก็จะหลุดนะ
หนึ่งอัน สวยหรู
เย้
ค่ะโหใช้นี่ทีหลังใช้นี่ก่อน ถ้าอันนี้จมนะก็จม
นี่นะคะ เราตามไปดูพี่บิ๊กขุดไส้เดือนนะคะ ได้แล้วนะคะ
วันนี้เราจะพาไปตกปลานะคะ ที่ บ่อปลาน้องทอฝันนะคะ
อยู่ไหนคะ
อยู่แถวแถว สันถนนหรือเปล่าไม่รู้
สันถนน
คนคนนำทางอยู่ในรถแล้วค่ะ
<laughs> ค่ะ
ของที่เราเตรียมไปก็มีไส้เดือนนะคะ เดี๋ยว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 ไส้เดือนไส้เดือน
จกมาเลยค่ะตัวหนึ่ง
จกเลยเหรอ นี่ค่ะไส้เดือนนะคะ
นี่ค่ะ
ไส้เดือนค่ะ
ว้าว น่ากินจัง <laughs> นี่ค่ะเราเอา มีดเผื่อเราไปเจอ อะไรนะไม้ไผ่อะไรอย่างเงี้ยเผื่อเราจะไปตัดมานะคะ
เขาเรียกว่าอันนี้อะไรเป็นลำเหรอ
คันเบ็ดค่ะ
หรือว่าเป็นอะไร
คันเบ็ดคันเบ็ด
วันนี้สาวแม่สายทำครัวจะพาไปตกปลาที่บ่อปลาทอฝันนะคะ ลมเย็นๆ บรรยากาศสวยสวย ไปเจอกันที่นู่นดีกว่าค่ะฝนเอ้ยลมมันแรงมาก
นี่ค่ะ บรรยากาศ สวยมากค่ะ บรรยากาศริมทางนะคะ สองฝั่งถนนมีแต่นานะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ่อปลาค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ได้แล้ว
อ๋อ
เฮ้ยมีตัวใหญ่อยู่นะ
ได้แล้ว
ไอ้ยะ
โชว์หน่อยค่ะ โชว์หน่อยค่ะ
รู้ละทำไมถึงมันกินไม่ติด
ประมาณสิบกิโลนะครับตัวนี้
โอ้
โอ้ ใหญ่มาก
ได้ทั้งหมู่บ้านครับ
โอ
เล็กลงเรื่อยๆเนี่ย
้
อ๋อ
เอาลงปุ๊บกินปั๊บลากไปปุ๊บ
แม่ ของแม่ก็ไม่ใช่ว่าจะใหญ่เหรอของแม่เคยได้เท่านิ้วก้อยก็มี
<laughs>
บ้า
ตัวเล็กเราก็ปล่อยนะคะ
คนดี เราจะเอาตัวสิบโลนะคะ
โอเคครับ
โอ้
ได้ยังคะสิบโล
ได้แล้วค่ะสิบโล
สิบโล สิบกิโลกรัม
ไม่ถึงค่ะไม่ถึง ไม่ถึงอันนี้ เก้ากิโล
สิบกิโลกรัม
เก้ากิโลค่ะ
กรัม
เก้าจุดห้า
ห้ากิโล ห้านิ้วพอดี นี่นะคะ ได้อีกแล้ว ได้อีกแล้ว
แม่ แม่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  แม่
อะไรคะ
บอกว่าได้ตัวใหญ่
พ่อบ้าน พ่อบ้านได้ตัวใหญ่อีกแล้วค่ะ
ตัวเดิมเปล่า
ตัวเดิมมากิน แล้วก็ปล่อย อันนี้ก็ปล่อยมั้งน้อง
ปล่อย จะปล่อยไงอะ เอาไปเป็นเหยื่อต่อไหม
เอาขยับมานิดนึง เออ
ปล่อยเชื่อมัน
มาเข้าร่มมา ฝนตกนะคะ
เล่นก่อน โอ้แมสโคตรเก๋
ดูกันว่า เราต่อไปพ่อบ้านเราจะได้ตัวใหญ่ไหมคะ
เอาเอาแล้ว
ขอปลาทับทิมตัวหนึ่งค่ะ <laughs>
เพิ่มความหน่อย
พี่บอลอยากสนุกด้วยนะคะ พี่บอลเอาปลาทับทิมให้หนูหน่อย
ได้เลยครับผม เดี๋ยวบอลปลาตกจัดการให้
แมสใครเอาวางตรงนั้นอ่ะเดี๋ยวเปื้อนนะแมสอ่ะ
<laughs> คะ ใครจะได้ก่อน
นู่นไง
อ้าว พี่บอลได้ค่ะ
เหมือนจับวาง
ง่ายเหมือนจับวาง
ตัวนี้ประมาณ
ตัวนี้กี่กิโลคะ
ประมาณแปดโลครับ
กลาง
แปดโลนะคะ
ครับผม
อืม
ยังไง
เดี๋ยวจะเอามาเดือด ปลาหายหมดสูมันนี่
มีแทงคอย
เออตัวใหญ่ขึ้นมานิดนึงแล้วนี่
ได้ตัวใหญ่ละ พี่บัวปล่อยปลาลงน้ำนะคะ
อ้อย
ปลาตัวเล็กเกิน นี่นะคะ ปลาที่เราได้ เดี๋ยว เอ่อ เราไปทำกับข้าวที่บ้านพี่บัวนะคะ สงสัยวันนี้จะได้แค่ต้มปลา
ต้มปลา
เพราะปลาตัวเล็ก ประมาณสิบโลเอง อยาก
ตัวละสิบโลค่ะ
อยากจะได้สัก ตัวละยี่สิบโล
ตัวละยี่สิบโล
แต่ได้ตัวสิบโลก็ไม่เป็นไรค่ะ ต้มปลาพอ
ไปค่ะไปกันเถอะ
ไปกันค่ะ
พอแล้วฝนมันตก
นี่หนังยืด ล้างผักนะครับ
ล้างผักค่ะมีเห็ดมีกระเจี๊ยบค่ะ มีถั่วฝักยาวมีแตงกวา
เมนูอะไรครับ
อันนี้เอาไว้กินกับน้ำพริกปลาค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปต้มกันแล้วก็เอามาทำน้ำพริกนะคะ ไอ้ซุปหน่อยนะ
ตำเครื่องปลาต้มปลา
เราใส่จักไคร้ลงไปแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวรอน้ำเดือดแล้วเราจะเอาปลา ลงไปต้มค่ะ จริงๆจริงๆถ้าเกิดเอาไปย่างมันจะหอมนะคะ เวลาเราตำน้ำพริกอะค่ะ แต่ว่าเราขี้เกียจดังไฟ เดี๋ยวไปดูพี่บัวเลยค่ะว่าพี่บัวทำยังไง
จะต้มปลา
ต้มปลานี้ใช่ไหม
มัน อืม
ปลาที่เราตกมา
ต้มปลานั่นแหละ
ปลาที่เราตกมา ต้องเอาไปเจียวก่อนเหรอ
ไม่รู้อ่ะเราต้องเจียวก่อนเพื่อความอร่อย
เจียว เจียวปลาด้วยไหม
เจียวหมด
นี่นะคะ เราจะเอาปลาลงไปต้มค่ะ
ต้มปลานะคะ สูตรนี้ไม่มีใครเหมือนค่ะแล้วก็ไม่เหมือนใคร
เธอไม่เอาป้า คนนะ
ก็มัน
หืม
เปื้อนอยู่แล้วแหละ
อ่ะ
ช่วยมันหอมนิดนึงก่อนนะคะ
ไม่ใส่น้ำมันเหรอคะ
ไม่ใส่ค่ะต้มปลาไม่มีน้ำมันค่ะ
<laughs>
เอาให้หอมนิดนึงนะคะ ได้กลิ่นหรือยังคะ
หอมแล้วค่ะ
นึกว่าไม่ได้กลิ่น
ถ้าไม่ได้กลิ่นก็เป็นโควิดนะคะ
เชิญออกจากบ้านนี้ไปเลยนะ แล้วก็เติมน้ำค่ะ
ไหนเธอบอกว่าเธอจะผัดปลาด้วย
ไม่ผัดอะ
อ้าว
เพราะมันไม่ได้ใส่น้ำมัน แล้วก็รอน้ำให้เดือดนะคะ เสร็จแล้วก็เอาปลาใส่เนาะ แล้วก็เติมตะไคร้ขิงค่ะ ขิงไม่ต้อง ขิงจะหั่นออกมาของงามแต่ล้ำนะจะเอาบอกไปก่อน หั่นไม่สวยแต่อร่อยนะคะ แค่นี้ค่ะเราก็จะไปใส่ที่น้ำที่เราต้มไว้เมื่อกี้นะคะ ค่ะ ใส่ไปแล้วค่ะ แค่นี้ค่ะ มะขามเปียกใส่ไปนิดนึงเพิ่มความเปรี้ยว เดี๋ยวนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่ปลาลงไปนะคะ ปลาที่เราไปหามาเมื่อกี้นะ ใส่ไปเลย จะเยอะไปไหมคะเนี่ย
หอมแดงแล้วใส่แล้วนะ
พอแล้วบอก เยอะเกินไปนะ ไหนมาแล้วเนี่ย ไปที่หมดอุ้ยมีไข่ด้วยค่ะไข่ ไข่ปลา นี่ค่ะ แล้วก็รอให้มันเดือดอีกทีนะคะค่อยคนนะ ต้องน่ากลัวหัว หัวปลาน่ากลัวเกิน แล้วนะคะอุ้ยหัวขาด หัวขาด เดี๋ยวรอให้มันเย็นสักพัก ให้มันหายห่อนสักกำแล้วเดี๋ยวค่อยแกะมัน นี่เราจะเอาไปคั่วก่อนนะคะ
ทำอะไรครับเนี่ยเมนูอะไรครับ
อันนี้ตำน้ำพริกค่ะ ที่จริงมันต้องเอาไป ย่างค่ะเอาไปจี่ให้มันหอม แต่เราไม่ได้ดังไฟนะคะเราก็เลยจะเอาไปคั่วให้มันหอมแทน
ต่อมาน่ะ
เอาปลาไปทำอะไรครับพี่บิ๊ก
เมืองเมือง
อ่ะ อันนี้ขัว เก็บไว้แช่ตู้เย็นไว้ฮะ เพราะว่าบ้านนี้เดี๋ยวมันจะเน่าพวกเจ้ามันจะเน่าต้อง
อะไรฮ้อน
นี่ใครเป็นลูกเหรอ
ทำอะไรครับ
ไข่ปลาดุกเจ้า
นี่ยังนะ
แกะปลาดุกค่ะ
อ๋อ
แกะปลาดุกเอาไปแปะน้ำพริก เอาไข่ปลาดุกไปใส่หม้อต้ม ปลา โมโหจะกินมันจะได้ไข่ต้มปลาเนี่ย หอม ดูก้างดีๆนะคะ
คั่วให้หอมนะคะ
พริกหนุ่มตะกี้ไปเก็บมาก่อน
พอแล้วค่ะ พริกใส่ทีหลังก็ได้นะคะพริกรอให้พวกนี้เกรียมๆก่อนแล้วค่อยเอาพริกใส่ทีหลังนะคะ เกลือหนึ่งช้อน เค็มก็ค่อยเติมน้ำค่ะสุดผงนัว หนึ่งช้อนไปเลยค่ะนี่สุดเด็ดค่ะ
นี่ค่ะปลาที่เราแกะได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปตำน้ำพริกกันค่ะ
เผ็ดยัง
ฟัง
ไม่เผ็ดหรือยัง ถ้าไม่เผ็ดเราจะพริกใส่เข้าไปอีกนะเราจะคลุกพริกเข้าไปอีก
มาเพชรเตือ บอพอแล้ว
จะคลุกพริกเข้าไปแถมเนี่ย
พอละพอละ
นี่ค่ะเครื่องที่เราคั่วเมื่อกี้ ชิมเลยดีกว่า ตามไปค่ะตามให้ละเอียดละเอียดนะคะ แหลก ใส่ปลาลงไปค่ะ บี้ค่ะบี้เขาเรียกบี้ใช่ไหม บี้ให้มัน
นึก
เออนึกนึกให้มันเข้ากันนะคะ
เจ็บอันนี้
คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะให้ปลากับน้ำพริก
เราต้อง
มันเข้ากันดีๆถ้ามันข้นไปก็เติมน้ำที่ต้มปลาเมื่อกี้เข้าไปนะคะ
โอ้ยมาได้ล่างผัก
มันมันข้นลงไปเนาะ <laughs> มันเหนียวเกินไปนะคะเราจะเติมน้ำเข้าไปอีกนิดนึงน้ำซุปที่เราต้มปลาเมื่อกี้ค่ะ น้ำพริกก็ต้องเผ็ด เรียบร้อยค่ะ โรยหน้านิดนึงนะคะ ลวกผักค่ะ มีกระเจี๊ยบ เห็ด เห็ดฟาง นะคะเราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทานแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะเมนูวันนี้มีอะไรบ้าง
มีต้มยำปลาค่ะ
ต้มยำปลา
แล้วก็น้ำพริกปลา
แล้วก็
ผัก
อ่ะ ผักผัก
อันนี้มีแบบ ไม่เผ็ดอันนี้แบบเผ็ด
ค่ะ
ค่ะ
ผักลวกนะคะ แล้วก็อันนี้ไม่ลวก
อันนี้ ยอดยอดขี้เหล็ก ยอดขี้เหล็กค่ะ กินแล้วนอนหลับสบายนะคะอันนี้ถึงแม้จะขมแต่อร่อย
มาเรามากินกันเลย
สรรพคุณเยอะค่ะ ขอชิมอันนี้ขอชิมน้ำพริกก่อนดีกว่านะ
ปลาทอดค่ะ
ได้ได้
ล้ำอร่อย
ยอด
อยากไปเลย
อร่อยค่ะ
ลองชิมน้ำพริกดู
อยากให้เราทำอาหารหรือเมนูไหนก็แนะนำกันเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำเป็นคลิปให้ทุกคนดูค่ะ อร่อยไหม
อืม อืม น้ำพริกแซ่บมากเผ็ดมาก
เผ็ดไหม เผ็ดเหรอ ไม่เผ็ดนะ
เหรอทำไม
ไม่เผ็ดเลย
ทำไมเธอกินเผ็ดเก่งจัง
งั้นเราเลยแยกให้เธอไง ไม่เผ็ดกับไม่เผ็ดอ่ะ
อืม ตอนนั้นเรากินกันก่อนดีกว่า
ค่ะ เชิญค่ะทุกคนกินกันค่ะ
ค่ะ
กด
งั้นเราขอตัวกลับไปกินกันก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไงฝาก กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็มีอะไรให้เราทำก็คอมเมนต์เข้ามานะคะ
ค่ะ
ค่ะ วันนี้เราขอสองคนขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย